ผลไม้ช่วยฟอกตับ ล้างลำไส้ ล้างไต ดูดสารพิษในร่างกายได้สุขภาพดี หากพูดถึงการล้างสารพิษในร่างกายนั้น การเลือกทานอาหารจัดได้ว่าเป็นยาที่ดีที่สุด เป็นการกำจัดของเสียในร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติ การเลือกรับประทานอาหาร ผักผลไม้ที่มีคุณสมบัติช่วยในการล้างสารพิษในร่างกาย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้เราขอแนะนำผลไม้ที่มีคุณสมบัติในการช่วยดีท็อกซ์หรือกำจัดของเสียออกจากร่างกายที่สามารถหารับประทานกันได้ง่ายๆมาฝากค่ะ หนึ่ง แอปเปิ้ล มีเส้นใยอาหารช่วยให้ระบบย่อยทำงานได้ดี มีวิตามินซีและใยอาหารไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่ายและช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ สอง มะละกอสุก เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยแก้อาการท้องผูก ล้างพิษในลำไส้ใหญ่ จึงทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงยิ่งขึ้น สาม ส้มโอ เป็นผลไม้ที่มีสารเพคติน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ประเภทหนึ่งที่จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด และยังสามารถป้องกันไม่ให้โลหะหนักทำอันตรายต่อร่างกาย สี่ องุ่น อุดมไปด้วยเกลือแร่และพลังงานที่ช่วยบำรุงเลือด ช่วยซ่อมแซมและสร้างเสริมเซลล์ในร่างกาย อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นสารฟอกล้างไต ล้างลำไส้และผิวอีกด้วย ห้า แตงโม ช่วยขับปัสสาวะ ลดการสะสมของกรดยูริกในไตและกระเพาะปัสสาวะ เป็นผลไม้ล้างสารพิษในร่างกายได้ดี เพราะเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย หก สับปะรด ผลไม้ฉ่ำน้ำที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ถูกใจใครหลายคนเป็นอย่างดีทีเดียว สำหรับสับปะรดนั้นมีคุณสมบัติช่วยในการขับล้างสารพิษในไตได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถนำเนื้อของมันมาประกอบเมนูอาหารคาวหวานได้อีกหลากหลาย ในสับปะรดยังมีเอนไซม์ไบโพมิรินสูง ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่จะช่วยทำให้ของเสียที่เป็นโปรตีนเกิดการแตกตัวได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกด้วยว่าสับปะรดมีคุณสมบัติที่ช่วยในการรักษาอาการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆ ช่วยบำรุงการทำงานของต่อมไร้ท่อ การกำจัดน้ำมูก ระบบย่อยอาหาร ช่วยบำรุงกำลังและขับเหงื่อ ยังมีพืชผักผลไม้อีกหลายชนิดที่สามารถสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ แม้อาหารจะมีประโยชน์ แต่หากรับประทานไม่สมดุลกับความต้องการของร่างกายแล้ว ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ ทางที่ดีควรรับประทานอาหารในปริมาณที่พอเหมาะ ใส่ใจในเรื่องของการกินให้มากขึ้น และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีได้ค่ะ
และหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ